แค่นอนดึกนอนน้อยก็ทำไตวายได้ ไถมือถือกันจนดึกดื่น เล่นเกมดูซีรีส์โต้รุ่งกันทุกคืน เฝ้ากราฟหุ้นกันตลอดไม่หลับไม่นอน มีใครเป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เรานอนดึกในระยะยาวเนี่ยมันทำลายไตมากกว่าที่เราคิด ฟังดูเวอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีงานวิจัยเรื่องนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าการที่เรานอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อเนื่องยาวๆนะคะ จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตมากยิ่งขึ้น เพราะการอดนอนแล้วก็นอนดึกนะคะ มันทำให้ความดันเลือดเนี่ยมันสูงขึ้น อินซูลินก็ทำงานได้ไม่ค่อยดี จนน้ำตาลในเลือดแกว่งเกิดเป็นเบาหวานได้ แถมยังมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้อีก ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ มันทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้นนั่นเอง อีกทั้งการอดนอนเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ มันทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะอักเสบเรื้อรังได้ ส่งผลทำให้เนื้อเยื่อไตถูกทำลายนั่นเองค่ะ โดยในทางแพทย์จีนนะคะ เราจะมองว่าการที่นอนดึกเป็นประจำเนี่ยจะเป็นการทำลายสมดุลของตับและไต ไตตามหลักแพทย์แผนจีนนะคะ ถือว่าเป็นรากฐานของชีวิต เป็นที่สะสมของพลังงานสำรองทั้งหมดของร่างกาย ซึ่งถ้าหากว่าเรานอนดึกนอนน้อยเป็นประจำนะคะ จะเป็นการดึงเอาพลังงานสำรองเนี่ยมาใช้ ยิ่งใช้มากก็จะยิ่งหมดเร็ว ซึ่งหากดูตามหลักของนาฬิกาชีวิตนะคะ ช่วงประมาณ 5 ทุ่มถึงตี 3เนี่ยเป็นช่วงเวลาการทำงานของถุงน้ำดีและตับ ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยมีการเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้มากที่สุด ซึ่งถ้าหากว่าเรานอนดึกนอนน้อยนอนหลับได้ไม่สนิทในช่วงนี้นะคะ ก็จะยิ่งทำให้ชี่และเลือดพร่องจนกระทั่งไปหล่อเลี้ยงไตได้ไม่เพียงพอ จนนานวันเข้านะคะ มันเกิดอาการเหนื่อยง่ายภูมิตก เกิดโรคเรื้อรังได้ง่ายจนท้ายที่สุดนะคะ ไตเสื่อมร่างกายพังนั่นเองค่ะ ใครที่นอนดึกนอนน้อยตลอดนะคะ ยังไม่ต้องตกใจไปวันนี้นะคะ หมอมีวิธีดูแลฟื้นฟูไตมาฝากกัน กับ 3 วิธีฟื้นฟูบำรุงไตสไตล์แพทย์จีน เทคนิคแรกนะคะบำรุงด้วยการกิน โดยในเบื้องต้นเนี่ยพยายามลดโซเดียมจากซอสปรุงรสต่างๆ เกลือน้ำปลาซีอิ๊วและอาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปไม่ให้มากเกินไป รวมถึงดื่มน้ำเปล่าต่อวันให้เพียงพอ แนะนำให้จิบเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะคะ จะส่งผลดีต่อไตมากกว่าดื่มครั้งละมากๆ อาจจะเสริมด้วยการรับประทานอาหารที่มีสีดำอย่างเช่น งาดำถั่วดำเห็ดหูหนูดำเกากี้มัลเบอรี่ปริมาณแต่พอดี ก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานของไตได้ดีเลยค่ะ เทคนิคที่2นะคะ แช่เท้าในน้ำอุ่นก่อนนอน และกดจุดหยงเฉียน จุดนี้นะคะจะอยู่บริเวณใต้ฝ่าเท้าตำแหน่งอยู่ประมาณ1 ใน 3 ของเท้าค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะช่วยกระตุ้นแล้วก็บำรุงพลังลมปราณของไตได้ดี ให้กดลงไปลึกๆ เมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกหน่วงๆ กดนวดประมาณ 10-15 วินาทีต่อครั้งนะคะทำซ้ำประมาณ 5 รอบ เทคนิคสุดท้ายนะคะ พยายามปรับเวลานอนให้เร็วขึ้นและนอนให้เป็นเวลา ดีที่สุดนะคะ คือนอนให้ได้ก่อน 5 ทุ่มเพื่อให้ร่างกายแล้วก็ไตเนี่ยเกิดการฟื้นฟูตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครนอนดึกนอนน้อยเป็นประจำแบบที่หมอเล่าให้ฟังกันบ้างไหมคะ นอนดึกบ่อยๆ นอนน้อยบ่อยๆ แล้วเกิดมีอาการอะไรแปลกๆ แบบที่แต่ก่อนไม่เคยเป็น อยู่ดีๆ ก็เป็นขึ้นมาโดยที่หาสาเหตุไม่เจอ ลองมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันได้นะคะ หรือใครมีเรื่องไหนที่อยากให้หมอเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวหมอจะหยิบมาทำคลิปให้ชมกันในตอนถัดๆไปค่ะ ฝากติดตามชมช่อง Meiny Harmony สาระสุขภาพดีจากศาสตร์พันปีแพทย์แผนจีนกับหมอเมย์กันด้วยนะคะ